ครับสวัสดีครับ FC น้าดิศคนบ้านไกลนะครับ วันนี้เราก็เช่นเคยครับวันนี้มากับนี่ครับ น้าตั้มพลังธรรมชาติครับ แล้วก็ข้างหลังโน้นนะครับข้างหลังโน้นน้าชัยกุ้งนางนะครับน้าชัยกุ้งนาง ก็วันนี้เราก็ ออกมายิงปลาเช่นเคยนะครับก็ หมุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็จะอยู่แถวแถวลาดบัวหลวงก็เปลี่ยนเส้นทางนิดนึงนะครับ นอกใจปราจีนบุรีอีกนิดนึง ก็ไปที่ลาดบัวหลวงกันได้ข่าวว่าปลาน็อกนะครับ ได้ข่าวว่าปลาน็อกแล้วก็จะไปดูกัน ว่าน็อกยังไงนะครับใครน็อกใคร ถึงขั้นนับ8หรือนับ10ไหมยังไงก็ รบกวนช่วยติดตามนะครับติดตามมากับเรานะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านครับ เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีใน เร็วๆนี้นะครับเพื่อมีของแจกให้กับ FC ทุกท่านครับติดตามนะครับสวัสดีครับติดตามเรามาครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับ ถ้าอยู่งั้นมองเห็นเลยนะ ถ้าอยู่เนี่ย ทางนิดเดียว
เหรอ
ยิ่งใหญ่ยิ่ง หลบสุดเลย
เราต้องลงไปใช่ไหม ขอประเดิมหน่อยเถอะ ฮะ ปลาตะเพียน ปลาน้อยปลาน้อยประเดิมเฉยๆ ยังไม่ได้ยิงโดนสักตัว เลยเอาซะหน่อย ขอประเดิมตัวหนึ่งโอ้ เขายิงหลังขาดมาแล้วนี่ตัวนี้ มีคนยิงหลังขาดมาแล้ว
เพียนอ่ะ
<laughs> ปลา
แล้ว
ขาว
เปิดรถให้เอาจากเกียร์ยาง
ปลาขาว ไม่ใช่ปลาขาวนะปลาขาว เนี่ยเขายิงหลังขาดมาแล้วเนี่ย ปลาไปซ้ำปลาเขา เฮ้ย ตัวแรกที่ยิงได้ด้วยปืนบอกใหม่ครับเปิดตาปืน เนี่ย เขายิงหลังขาดไว้แล้วเรา มาเป็น ผลซ้ำให้เขา ลูกผสมหลายเจ้า ท้าย เจ้าหนึ่งลางเจ้าหนึ่ง นี่ครับ ท้ายช่างฟุกลางช่างออฟ ปีกเสียสุวรรณ <laughs> ลอกนี่ตั้มพลังธรรมชาติ ลูกดอกเอกคนบนดอย ประเดิมสักหน่อย น้าชาย น้าชายน้าพศ เอายังไงนี่ ใส่รองเท้าอะไรมา ใส่รองเท้าอะไรมา ปลากดตัวแรกครับ โอ้เพิ่งรู้ว่าปลามันมาอย่างนี้ เพิ่งรู้ว่าปลามาอย่างนี้ ปรากฏตัวแรกเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ปลาอะไรครับ
ปรากฏ น่าจะปรากฏ พอดีใส่ผ้าใบมากลัวจมเนี่ยขาวๆอยู่เนี่ย กลัวเปียก
ปลาขาวเลยใช่ปลากดเหรอ
ปลาขาวเหรอ
ไม่รู้
ผมก็ว่าปรากฏนะแต่มันตัวขาว ผมว่าปรากฏนะ
ใช่ป่ะ
เห็นปากงาบๆ ลึกเหรอ
โอ้มันจะไหลลงมาไงล่ะครับ
เออนั่นดิ จับมือไหม
ปรากฏนี่ เดี๋ยวนะ
ฮะ จับมือไหม
ก็ได้ครับ
ฮะ ดึงขึ้นมาทั้งพวงเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวปล่อยมาครับ ยังไม่ได้ยังจับข้างล่างไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอ
ยังจับข้างล่างไม่ได้
ปรากฏตัวแรก
เอาเลยครับดึงขึ้นมา
โอ้มา โอ้ปรากฏตัวแรกครับผม นึกว่ายิงไม่เป็น
อยู่ใต้น้ำไงฮะใช่ป่ะ
อยู่ใต้น้ำครับ
งาบงาบงาบอยู่นะ
ครับใช่ โอ้ยนึกว่าจะยิงไม่เป็นซะแล้วครับปรากฏเนี่ย ปรากฏตัวแรกของทริปครับของผมเอง ของน้าชายเขายิงไปแล้วกับของน้าตั้ม ผักน้าชายดึงขึ้นดึงอันนี้ไปหน่อยมันจะได้หลุดจากไอ้นี่ หลุดละ วางเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปเอง วางเลยขอบคุณครับ ขอบคุณน้าชายครับน้าชายกุ้งนางมาเอาให้ โอ้ ถ้ายืนนิ่งๆใกล้ๆมีโอกาสนะนี่เนาะ มันมางาบๆมาใกล้ๆเลย เพิ่งรู้ เรียนรู้ครับเพราะว่า ไม่เคยยิง ปลาน็อก อย่างนี้สักที ขอบคุณ น้าชายครับมาเอาให้นี่ ตัวแรกตัวแรก ปรากฏตัวแรก ยิงรอดตั้งเยอะ กว่าจะได้ตัว น่าจะโดนน่าจะโดน
โดนของข้าวๆนะ
เอาละสิกู
เหยียบไปหน่อยมาตรงนี้ ชอบจุดแล้วมือดันต้นไม้ ไม่น่าจะ เนี่ยมาตรงโคนต้นไผ่
อยู่ปะล่ะ อ๋ออยู่
อยู่นั่นแหละมันพลิกตัวเข้าๆ แต่มาโนะมาตรงนั้นมือค้ำต้นไม้ก็
พี่คนนั้นเขายิงตั้งไม่รู้กี่นัด ไม่โดน
ได้ขนาด ต้องใส่ต้องลงหน่อย
อืม โอ้จะขาดแล้ว กดตัวที่สองครับ แต่ยังไม่ได้ลูกดอกคืน กดตัวที่สองของผม ในวันนี้
เดี๋ยวปืนมาลองหน่อยดิซื้อปืนใหม่ก็บอกดิ
ล่อไปกี่ตัวล่ะพี่โก
ได้มา5 ตัวครับ
ว้าวสุดยอด
ใช้ได้
ผมได้แค่3ตัวเอง
ไซส์ครึ่งโลอ่ะ
ครับนี่ก็คือผลงานโดยภาพรวม ในวันนี้นะครับวันนี้มี ยิงปลาน็อคน้ำนะครับยิงปลาน็อคน้ำของฝีมือครับน้าตั้มกับน้าชัยครับ น้าตั้มกับน้าชัย นี่ครับ กับรวมกับผมนะครับ ผมมีจำนวนน้อยมากนะครับในเทียบกับสองท่านนี้นะครับฝีมือจริงๆเอาโชว์ปลาหน่อยครับ นี่ครับเลือกเลยครับจะโชว์ตัวไหน นี่ครับปลากดล้วนๆนะครับปลามีปลาราคาทั้งคู่นะครับนี่ ฝีมือจริงๆครับสองท่านนี้ ยิงปลากดแม่นมากนะครับยิงปลากดแม่นมากนี่ครับภาพรวม เราคงไม่อาจนับนะครับเพราะว่า อยากให้ท่านไปนับเอาเอง <laughs> ได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่แจ้งมานะครับเดี๋ยวผมจะมีคำถามให้ในวันที่13กันยาครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามครับผมขอบคุณน้าตั้มขอบคุณน้าชัย ครับขอบคุณน้าตั้มติดตามน้าตั้มได้ที่ช่อง ตั้มพลังธรรมชาตินะครับช่องตั้มพลังธรรมชาติก็มีเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับเป็นเจ้าของคลิปเหมือนกันเจ้าของช่องเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจเราทั้งสองช่องครับสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับขอบคุณครับ